ได้ห่วยแตกซะหน่อยข้าน่ะจงใจยิงต่างหาก ยิงกราดให้ทั่วไงขอรับ
ทำมาบ้าแบบนี้
รีบกำจัดมันก่อนงานดอกไม้ไฟจะเริ่มเถอะ
สัญชาตญาณจงตื่น
ฮะ
เจ้าแห่งพิภพจูโอเดอะเวิลด์
เจ้าแห่งทุ่งหิมะ จูโอไทเกอร์
เจ้าแห่งผืนป่าจูโอเอเลเฟน
เจ้าแห่งสวรรค์จูโอไลออน
เจ้าแห่งเกลียวคลื่นจูโอชาร์ค
เจ้าแห่งท้องนภาจูโออีเกิล ขบวนการเจ้าสรรพสัตว์
ไอ้พวกแกก็โดนกำจัดไปพร้อมกับดาวดวงนี้เสียเถอะ ยิ่ง
อย่ามาดูถูก ดาวดวงนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
อย่า
เมื่อกี้นี่มันอะไร
ใครเนี่ย
เฮ้ยใครที่มารบกวนการกินอาหารของข้าน่ะกินเหรอ
หมายความว่าไง
อย่ามาแกล้งไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ย ถ้าไม่รีบตอบจะโดนอีกดอกนะรู้ไหม
นี่แกไม่ใช่เดดแกเลียนสินะ
เดดแกเลียนพูดอะไรของแก
ฮะ งั้น แกเป็นใครล่ะ
ชื่อของข้าคือบันเกร ผู้ที่กำจัดสัตว์ยักษ์ไปทั่วอวกาศ นักล่าสัตว์ยักษ์ไงเล่า
นักล่าสัตว์ยักษ์เหรอ
นอกจากเดดแกเลียน ยังมีตัวอื่นอีกเหรอ
ฮะ
ข้าจะถามอีกครั้ง คนที่มาขวางการกินอาหารของข้าเป็นใคร
ก็ไอ้เจ้าพวกนี้ไงขอรับ
เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่พวกเรานะ
มั่วซั่วแล้ว
เจ้าพวกนี้แหละขอรับ
อะไรเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้ว จัดการให้หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ย
เฮ้ยย่า
หนีดีกว่าโอ้ยกลางหลัง
รู้จักว่าโมโหหิวอ่ะ เฮ้ยทำอะไรฮะ ทำอะไร